ข่าวด่วนล่าสุดนะครับ ล่าสุดเลยทางด้านเพชรพนมรุ้ง สามารถคว้าแชมป์ศึก กอรี่ไลท์เวิลด์กรังด์ปรีซ์นะครับ ในรุ่น 145 ปอนด์ ซึ่งทางด้านเพชรพนมรุ้งนะครับ สามารถเอาชนะคะแนนมิเกล ทินดาเด อดีตนักมวยของ ONE Championship และเป็นนักมวยที่คนไทยของเรานั้นรู้จักกันดีนะครับ เนื่องจากทางด้านมิเกลนี่แหละฮะที่เคยเอาชนะน็อกทางด้านปตท. และเอาชนะน็อกทางด้านโค้ชนายสิบหมื่น และหลังจากนั้นเจ้าตัวก็ได้ไปต่อยในรายการกอรี่นะครับ จนโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม เป็น 1 ใน 8 นะครับ มวยรอบกอรี่ไรท์นะครับ และเจ้าตัวก็สามารถที่จะโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเมื่อสามารถเก็บคู่ต่อสู้มาได้ทั้งสองคนนะครับ และเป็นการชนะน็อกคู่ต่อสู้ได้ทั้งสองคนในรอบที่ 1 รอบที่ 2 นะครับ จนสามารถมาเจอกับทางด้านเพชรพนมรุ้งในรอบชิง ซึ่งทางด้านเพชรพนมรุ้งนะครับ ก็สามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ได้ทั้งรอบที่ 1 และรอบที่ 2 นะครับ เป็นการชนะคะแนนหมดเลย ซึ่งทางด้านมิเกลนั้นฟอร์มโหดมากๆ นะครับ ก่อนที่จะมาเจอทางด้านเพชรพนมรุ้งในรอบชิงนั้น กดคู่ต่อสู้นะครับ ลงไปยก 1 หมดเลย และก่อนที่จะมาเจอกับเพชรพนมรุ้งนั้นก็สามารถเอาชนะน็อกเชสคอลีนนะครับ หรือชาร์ก ทอแสงเทียนน้อยนะครับ นักมวยไทยต่างชาติอีกคนที่ฝีมือดีนะครับ และทางด้านชาร์กนี่เองเคยเอาชนะเพชรพนมรุ้งของเรามาแล้วนะครับ ซึ่งฟอร์มการชกก่อนจะมาเจอเพชรพนมรุ้งนั้นทำเอานะครับแฟนมวยนะครับที่ติดตามข่าวและก็รับชมศึกนี้อยู่นั้น ใจหวั่นไม่น้อยนะครับ กลัวทางด้านเพชรพนมรุ้งนั้น จะไปจูบหมัดของทางด้านมิเกล แต่เมื่อการชกนะครับเริ่มขึ้นกลายเป็นเพชรพนมรุ้งนะครับที่โชว์ฟอร์มแข้งซ้ายระดับเทพนะครับ ซุปเปอร์สตาร์คิกบ็อกซิ่งของศึกกอรี่ในรุ่น 145 ปอนด์ ที่ ณ ปัจจุบันนั้นหาตัวสู้ยากมากแล้ว และสามารถป้องกันตำแหน่งไปได้แล้วถึง 7 ครั้งด้วยกันนะครับ เป็นทางด้านเพชรพนมรุ้งนะครับ อาศัยจังหวะแข้งซ้ายหลอกเตะทางด้านมิเกลนะครับ หลงออกทะเลไม่สามารถทำอะไรเพชรพนมรุ้งได้เป็นชิ้นเป็นอัน แถมยังมีนะครับลูกเข่าคอยดักทำให้มิเกลนั้นทำอะไรไม่ถนัดนะครับ มียก 3 ที่ทางด้านมิเกลเริ่มแรงมานะครับ แต่เพชรพนมรุ้งก็ยังสามารถที่จะคุมเกมไว้ได้นะครับ และก็ยังเตะเจาะยางทางด้านมิเกลนั้นออกอาการ เป็นทางด้านเพชรพนมรุ้งนะครับ สามารถเอาชนะคะแนนมิเกลไปได้พร้อมคว้าแชมป์ศึกเวิลด์กรังด์ปรีซ์กอรี่คูณไลท์ไปครองอย่างยิ่งใหญ่นะครับ รับเงินรางวัลนะครับ ไม่รวมค่าตัวไปทั้งหมด 3 ล้านบาทนะครับ ยังไม่รวมค่าตัวที่เจ้าตัวนั้นขึ้นชกจนมาถึงรอบชิง 3 ไฟท์นะครับ ก็ต้องบอกว่ามีไม่ต่ำ 4-5 ล้านแน่นอนนะครับ สำหรับเพชรพนมรุ้งก็ต้องนับถือและก็ยอมรับในเรื่องสภาพร่างกายและฝีไม้ลายมือของเพชรพนมรุ้งนะครับ ในวันเดียวนั้นสามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ได้ถึง 3 คนด้วยกันนะครับ และเมื่อมองไปในรุ่น 145 ปอนด์ของกอรี่แล้วนั้น ก็ค่อนข้างที่จะหาตัวจับยากแล้วนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นไปได้หมดความท้าทายในกอรี่ แล้วทางด้านเพชรพนมรุ้งนั้นย้ายมาซบอยู่ใน ONE Championship ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าจะทำให้คิกบ็อกซิ่งรุ่น 145 ปอนด์ของ ONE Championship นั้น ยิ่งใหญ่ไม่มีศึกไหนเปรียบเทียบได้อย่างแน่นอนเลยนะครับ ลองจินตนาการดูนะครับ เพชรพนมรุ้งเจอกับทางด้านโจนาธาน แฮกเกอร์ตี้ เจอเหวยลุย เจอเอ็นนาฮาชิ หรือโคจรนะครับ มาเจอกับทางด้านเพชรทนงก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าดูมากๆ จะทำให้คิกบ็อกซิ่งของ ONE Championship นั้นโด่งดังยิ่งๆ ขึ้นไปอีกนะครับ ซึ่งปัจจุบันนั้นก็ต้องยอมรับว่าคิกบ็อกซิ่งของ ONE Championship และมวยไทยนั้นของ ONE คืออันดับหนึ่งของโลกจริงๆ นะครับ ก็ต้องติดตามข่าวว่าเพชรพนมรุ้งนั้นมีความสนใจหรือเจ้าตัวนั้นอยากจะเข้ามาลุยในศึก ONE Championship หรือไม่นะครับ แอดมินก็ขอแสดงความยินดีนะครับ และรู้สึกดีใจเป็นอย่างมากเลยที่ทางด้านเพชรพนมรุ้งนั้นโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ ทำให้ชื่อเสียงของนักมวยไทยและประเทศไทยของเรานั้นดังกระฉ่อนในวันนี้นะครับ เพื่อนๆ พี่ๆ มีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นพูดคุยกันมาได้เลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่รับชมรับฟัง ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe และก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ จะไม่พลาดข่าวสารวงการมวยไทยและมวยทั่วโลกอัปเดตสดใหม่ Aek Studio